วันที่ 3 มีนาคมคือสัญญาณแห่งจุดจบของยุคเก่า ขอให้ทุกท่านเปิดใจและหยุดพักจากความเร่งรีบของโลกสักครู่หนึ่ง วันนี้ผมขอขอบคุณจากใจจริงที่ท่านเลือกจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ร่วมรับฟังถ้อยคำที่อาจไม่ใช่เพียงเสียงพูดแต่เป็นพลังแห่งความปรารถนาดีที่ส่งผ่านถึงกัน ในโลกที่หมุนเร็วเต็มไปด้วยความสับสนและเสียงรบกวนมากมายการที่เราได้มาพบกันในช่วงเวลานี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นจังหวะแห่งธรรมที่จัดสรรให้เราได้หันกลับมาพิจารณาความจริงของชีวิตอย่างสงบ และลึกซึ้งวันนี้ผมขอพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งศรัทธา ด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเพื่อให้หัวใจของท่านได้รับพลังงานบวก และเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังจะมาถึง ขอให้ทุกท่านผ่อนคลายร่างกายวางความกังวลที่แบกไว้ชั่วคราว และเปิดใจรับฟังเรื่องราวที่อาจช่วยขัดเกลาจิตใจให้สว่างไสวไปพร้อมกันณขณะนี้วันที่ 3 มีนาคม ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขบนปฏิทินที่ผ่านไปตามกาลเวลาหากแต่เป็นห้วงเวลาที่ถูกจารึกไว้ในมิติแห่งพลังงานว่า เป็นประตูแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของมวลมนุษยชาติเลข 3 ในทางพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์แห่งพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และเมื่อเลข 3 มาบรรจบกันในวันที่ 3 เดือน 3 พลังงานแห่งความศักดิ์สิทธิ์นี้จะทวีคูณขึ้นอย่างมหาศาล จนเกิดเป็นคลื่นความถี่ที่สามารถสั่นสะเทือนไปถึงดวงจิตของผู้คนได้ในมุมมองของโหราศาสตร์และศาสตร์แห่งตัวเลขวันนี้คือวันที่ม่านบางๆระหว่างโลกมนุษย์กับมิติเบื้องบนจะเปิดออกกว้างที่สุดเพื่อให้พลังงานจากสวรรค์ไหลลงมาสสางจัดระเบียบและปรับสมดุลสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ใหม่ เรากำลังก้าวเข้าสู่ทางแยกแห่งโชคชะตายุคเก่าที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งการยึดติดในวัตถุ และการหลงลืมศีลธรรมกำลังเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดอย่างช้าๆแต่แน่นอนพลังงานในวันที่ 3 มีนาคมจะทำหน้าที่เสมือนตะแกรงร่อนขนาดใหญ่คัดกรองเอาสิ่งที่เน่าเฟะพลังงานด้านลบและความไม่บริสุทธิ์ออกไป เพื่อเตรียมพื้นที่ให้กับการกำเนิดใหม่ของยุคแห่งปัญญาและสันติสุขหลายคนอาจเริ่มรู้สึกถึงความวุ่นวายในใจความกระวนกระวายหรือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นรอบตัวนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือสัญญาณเตือนว่าโลกกำลังปรับสมดุลครั้งใหญ่เปรียบเหมือนการทำความสะอาดบ้านครั้งมโหฬาร ที่จำเป็นต้องทิ้งของเก่าที่ชำรุดเพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ ที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่เหตุใด จึงต้องเป็นวันที่ 3 มีนาคมเพราะตามวงจรของดวงดาวและกฎแห่งกรรม นี่คือช่วงเวลาที่ตำแหน่งพลังงานของจักรวาลส่งผลต่อจุดจบ และจุดเริ่มต้นการสูญเสียที่หลายคนหวาดกลัวในวันนี้ ไม่ได้หมายถึงความตายหรือการพลัดพรากเพียงอย่างเดียว หากแต่คือการสูญเสียความหลงผิดอัตตาและความยึดติดที่เกาะกินหัวใจเรามาเนิ่นนาน สำหรับผู้ที่ยังไม่ยอมปล่อยวางยึดติดกับอำนาจผลประโยชน์และความไม่ถูกต้องวันนี้อาจดูน่าสะพรึงกลัวเพราะสิ่งที่สร้างขึ้นบนหลักฐานที่บิดเบี้ยว จะเริ่มพังทลายลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สำหรับผู้ที่ฝึกฝนจิตใจมาดีแล้ววันนี้กลับเป็นวันแห่งการเริ่มต้นที่สว่างไสวที่สุดหลวงปู่ศิลาเคยชี้แนะว่า ความจริงของโลกนั้นเรียบง่ายคือการเกิดขึ้นและดับไปและในทุกความดับสูญย่อมมีเมล็ดพันธุ์แห่งการเริ่มต้นซ่อนอยู่เสมอวันที่ 3 มีนาคม จึงเปรียบเสมือนนาฬิกาปลุกของสวรรค์ที่ดังขึ้น เพื่อเตือนให้เราตื่น จากการหลับไหลทางวิญญาณอย่าได้มองข้ามสัญญาณที่ส่งผ่านมาทางธรรมชาติ หรือเหตุการณ์รอบตัวการที่เราได้รับรู้ถึงความสำคัญของวันนี้ล่วงหน้า ถือเป็นบุญสัมพันธ์ที่ทำให้เรามีเวลาเตรียมเสบียงบุญ และสร้างเกราะป้องกันใจให้แข็งแกร่ง พอที่จะยืนหยัดอยู่ท่ามกลางพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงขอให้ทุกท่านลองหยุดนิ่ง และฟังเสียงหัวใจของตนเองในวันนี้ ท่านจะสัมผัสได้ถึงความสั่นสะเทือนบางอย่างที่บอกเราว่าโลกใบเดิม จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปการเตรียมรับมือกับวันที่ 3 มีนาคม ไม่ใช่การออกไปหาที่หลบภัยภายนอกแต่คือการสร้างที่หลบภัยภายในจิตใจคือการทำใจให้ใสสะอาดหนักแน่นและมั่นคงดังศิลาเมื่อใจเรานิ่ง พลังงานศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ที่เปิดออกในวันนี้ จะไหลเวียนเข้าสู่ดวงจิตเปลี่ยนแรงกระแทกของการสูญเสียให้กลายเป็นพลังแห่งการตื่นรู้และปัญญา เพื่อพาเราก้าวข้ามประตูแห่งยุคเก่าไปสู่แสงสว่างของอนาคตอย่างแท้จริง ท่ามกลางกระแสความวุ่นวายของโลกที่กำลังเปลี่ยนผ่าน ยังมีเสาหลักทางจิตวิญญาณที่แผ่ร่มเงาแห่งความเมตตารอให้ผู้ที่พร้อมจะพิงพักด้วยหัวใจที่อ่อนโยนและตื่นรู้ ท่านผู้เป็นที่พึ่งทางใจของสาธุชนยังไม่มีประมาณคือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกศอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยบารมีธรรมแห่งภาคอีสาน หลวงปู่ท่านมิได้เป็นเพียงพระสงฆ์ที่ผู้คนเคารพบูชา ในฐานะผู้มีวิชาอาคม หากแต่เป็นภาพสะท้อนของความเรียบง่ายที่ทรงพลังอย่างแท้จริงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลวงปู่ใช้ชีวิตอย่างสมถะยึดมั่นในวัตรปฏิบัติอันเคร่งครัดแต่ภายในกลับเปี่ยมไปด้วยความเมตตาที่อบอุ่น และจริงใจท่านไม่เคยแสวงหาลาภยศหรือชื่อเสียงใดๆ ทว่าเกียรติคุณของท่านกลับแผ่ขจรกระจายออกไปไกล เพราะความจริงที่พิสูจน์ได้ผ่านคำสอน และการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนจำนวนมาก หากเราจะทำความเข้าใจว่าเหตุใดคำเตือนของหลวงปู่เกี่ยวกับวันที่ 3 มีนาคม จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเราจำเป็นต้องมองลึกลงไปถึงบารมีธรรมที่ท่านสั่งสมมา หลวงปู่ศิลาเป็นผู้เข้าถึงแก่นแท้ของธรรมอย่างลึกซึ้งจิตของท่านบริสุทธิ์สงบ และมีดวงตาแห่งธรรมที่สามารถมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกก่อนที่เหตุการณ์จะปรากฏ เป็นรูปธรรมบารมีที่ท่านสะสม จากการบำเพ็ญเพียรในป่าการถือธุดงควัตรและการดำรงชีวิตอย่างไม่ยึดติดทำให้จิตใจของท่านใสสะอาดจนสามารถสัมผัสถึงรอยต่อของกาลเวลาและพลังงานที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังความเป็นไปของโลก คำพูดของหลวงปู่มักเป็นถ้อยคำสั้นๆ เรียบง่าย แต่กลับแฝงไว้ด้วยปริศนาธรรมอันลุ่มลึกหลายครั้งลูกศิษย์ลูกหาต่างยอมรับตรงกันว่า สิ่งที่หลวงปู่กล่าวไว้มักปรากฏเป็นจริงเสมอไม่ใช่เพื่อโอ้อวดอิทธิฤทธิ์หรือแสดงความเหนือธรรมชาติ หากแต่เป็นการชี้ทางสว่างให้แก่ผู้ที่กำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความมืดมิดของกิเลส ในยามที่โลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่จุดสิ้นสุดของยุคเก่า พลังแห่งเมตตาธรรมของหลวงปู่ศิลาจึงเปรียบเสมือนประภาคารที่คอยส่องแสงนำทางให้เรือที่กำลังเผชิญพายุรุนแรงกลางมหาสมุทรแห่งความเปลี่ยนแปลง หลวงปู่ไม่ได้เตือนเพื่อให้ผู้คนหวาดกลัวแต่ท่านเตือน เพื่อให้เรารู้เท่าทัน และเตรียมใจท่านมักสอนอยู่เสมอว่า บารมีที่แท้จริงมิได้เกิดจากผู้อื่นหยิบยื่นให้แต่เกิดจากการที่เราหมั่นสร้างคุณงามความดีด้วยตนเองหลวงปู่เป็นพระผู้ให้ที่แท้จริง ท่านยอมตรากตรำสงเคราะห์ญาติโยมโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยแม้ ในวัยที่ล่วงเลยมามากแล้วทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ผู้คนได้มีกรอบป้องกันทางใจ จากสิ่งที่มองไม่เห็นและจากความผันผวนของโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ศิลามิได้อยู่เพียงที่วัตถุมงคลหรือพิธีกรรมภายนอก หากแต่อยู่ที่สัจจะและศีลที่ท่านรักษาอย่างเคร่งครัดมั่นคงเมื่อหลวงปู่กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือการสูญเสียที่คาดไม่ถึง นั่นคือสัญญาณแห่งความเมตตาจากครูบาอาจารย์ที่ส่งถึงลูกหลานให้รีบเร่งสะสมเสบียงบุญเพราะในวันที่ท้องฟ้าแปรเปลี่ยนสีและแผ่นดินสั่นสะเทือน จะมีเพียงพลังแห่งบุญบารมีและคำอธิษฐานจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้เรายืนหยัดและก้าวผ่านวิกฤตไปได้การที่เราได้มีโอกาสเป็นลูกศิษย์หรือแม้เพียงได้ยินได้ฟังเรื่องราวของหลวงปู่ศิลาในห้วงเวลานี้จึงถือเป็นลาภอันประเสริฐ และเป็นจุดเริ่มต้นของการรอดพ้นจากภัยพิบัติทางจิตวิญญาณทั้งปวงเมื่อเราพูดถึงบารมีของหลวงปู่เรากำลังพูดถึงพลังงานแห่งความสงบ ที่จะช่วยสยบความปั่นป่วนและความรุนแรงของโลกภายนอกท่านสอนให้เราหันกลับมามองที่ใจของตนเองทำใจให้หนักแน่นมั่นคงและนิ่งสงบดังศิลาสมดังนามมงคลของท่าน ไม่ว่าพายุแห่งความเปลี่ยนแปลงจะพัดพาเอาสิ่งใดจากชีวิตเราไปในวันที่ 3 มีนาคมนี้ หากเรามีความเชื่อมั่นในบารมีธรรม และดำเนินชีวิตตามแนวทางที่หลวงปู่ชี้แนะเราจะค่อยๆเห็นด้วยใจว่าความสูญเสียทั้งหลายมิใช่จุดจบหากแต่เป็นประตูของการเริ่มต้นใหม่ ที่พาเราเข้าใกล้ความจริงและความสงบภายในอย่างแท้จริงสิ่งทั้งหลายที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นอาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่สิ่งเดียวที่มั่นคงและถาวรอย่างแท้จริงคือธรรมะที่หลวงปู่ได้ปลูกฝังและวางรากฐานไว้ในหัวใจของพวกเรา นี่เองคือเหตุผลที่บารมีของท่านจะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเปิดประตูสู่ยุคใหม่อย่างปลอดภัยสงบและเป็นมงคลที่สุด เมื่อบานประตูแห่งการเปลี่ยนผ่านนั้นเริ่มแง้มออกภายใต้การนำทางของแสงสว่างแห่งธรรมสิ่งที่เคยถูกปกปิดไว้ใต้ม่านหมอกของกาลเวลาก็จะค่อยๆปรากฏชัดขึ้นต่อสายตาของผู้ที่มีจิตใจละเอียดอ่อนและเปิดรับความจริงความลับของฟากฟ้าที่เคยซ่อนเร้นอยู่ในรหัสลับของดวงดาวและในกระแสพลังงานของจักรวาล บัดนี้ได้มาถึงวาระที่กฎแห่งธรรมชาติจะทำหน้าที่เปิดเผยความจริงอันสูงสุดออกมาอย่างชัดเจน เพื่อบอกกับเราว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่กระบวนการจัดระเบียบครั้งใหญ่นี่ไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์หรือความงมงาย แต่เป็นกฎของเหตุและปัจจัยที่หมุนเวียนมาครบรอบตามเวลาที่ถูกกำหนดไว้พลังงานบริสุทธิ์จากหลากหลายมิติกำลังหลั่งไหลลงมา เพื่อชำระล้างความขุ่นมัวที่สะสมอยู่ในโลกและในใจมนุษย์มานานนับศตวรรษการเปิดเผยครั้งนี้เปรียบเสมือนการส่องแสงเข้าไปในห้องมืดที่ปิดตายมานาน เมื่อฝุ่นละอองฟุ้งกระจายเราจึงเริ่มเห็นความจริงว่าอะไรคือแก่น แท้และอะไรคือมายาที่เคยหลอกล่อให้เราหลงติดอยู่กับความสำเร็จภายนอก กลไกของสวรรค์ได้กำหนดให้วันที่ 3 มีนาคมเป็นจุดหักเหสำคัญวันที่รหัสพันธุกรรมของโลกจะได้รับการปรับจูนใหม่พลังงานจากศูนย์กลางจักรวาลจะแผ่กระจายออกมา เพื่อกระตุ้นให้จิตวิญญาณของมนุษย์ตื่นขึ้นจากความหลับไหลสำหรับผู้ที่ยังจมอยู่ท่ามกลางกิเลสและความหลงผิด พลังงานนี้อาจปรากฏในรูปของแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงจนยากจะรับมือได้แต่แท้จริงแล้วความลับที่กำลังถูกเปิดเผยนี้กำลังบอกเราว่า ความสำเร็จในรูปแบบเดิมที่ตั้งอยู่บนการเอาเปรียบและการเบียดเบียน จะค่อยๆสูญสลายไปและถูกแทนที่ด้วยระบบพลังงานใหม่ที่เกื้อกูลกันอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่เคยถูกเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายจะถูกแทนที่ด้วยความชัดเจนของผลแห่งกรรมที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมารวดเร็วและไม่ลำเอียง นี่คือช่วงเวลาที่มิติเวลาเริ่มบีบตัวเข้าหากันทำให้เราเห็นเงาของอนาคตผ่านลางบอกเหตุที่ปรากฏขึ้นรอบตัวไม่ว่าจะเป็นความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ หรือกระแสความคิดและอารมณ์ของผู้คนจำนวนมากการที่ความลับแห่งสวรรค์ถูกเปิดออกในครั้งนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราตื่นตระหนก หากแต่เพื่อให้เราเข้าใจแผนผังของชีวิตที่ดำเนินไปอย่างสอดคล้องกับกฎสากลของจักรวาล พลังงานลึกซึ้งที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้กำลังเคลื่อนออกจากจุดบอดไปสู่จุดสว่าง นั่นหมายความว่าความมืดในใจมนุษย์จะถูกเปิดโปงออกมาอย่างไม่อาจหลบซ่อนได้อีกต่อไปผู้ที่สะสมความดีความซื่อสัตย์และความเมตตาไว้ จะรู้สึกได้ว่าการเปิดเผยครั้งนี้คือของขวัญอันล้ำค่าเป็นการยืนยันจากพลังงานชั้นสูงว่าความอดทนและความดีที่เขาทำมานั้นไม่เคยสูญเปล่า สัญญาณจากฟากฟ้าได้ส่งถึงผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกคนว่าเวลาแห่งการชดใช้ได้สิ้นสุดลงแล้ว และเวลาแห่งการรับพรได้เริ่มต้นขึ้นหากเราสังเกตให้ดี เราจะสัมผัสได้ว่าความสั่นสะเทือนในอากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปมีความเข้มข้นของพลังงานที่สูงขึ้น ซึ่งคอยกระตุ้นให้ใจเราตั้งคำถามกับคุณค่าที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่มิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความเป็นจริงที่กำลังปรากฏตรงหน้าคือการประกาศถึงจุดสิ้นสุดของยุคสมัย ที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและกิเลสที่ครอบงำจิตใจมนุษย์ ยุคเก่าที่ให้ความสำคัญเพียงความสำเร็จภายนอกและการสะสมวัตถุจนลืมเลือนหัวใจของความเป็นมนุษย์กำลังค่อยๆพังทลายลง ภายใต้แรงสั่นสะเทือนของดวงดาวในวันที่ 3 มีนาคมนี้พลังงานด้านลบที่ฝังรากลึกอยู่ในโครงสร้างของสังคมและความสัมพันธ์จะถูกถอนรากถอนโคนออกไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับการสถาปนาความสว่างที่แท้จริงการสิ้นสุดนี้ไม่ใช่ความโชคร้ายหากแต่คือการลอกคราบเก่าแก่ที่เน่าเปื่อยของดวงวิญญาณ ที่ถูกจองจำมานานแสนนานเพื่อให้เราได้กลับมาสัมผัสกับเสรีภาพที่แท้จริงในการดำรงอยู่ร่วมกับธรรมชาตินิรันดร์อย่างกลมกลืน แรงสั่นสะเทือนที่กำลังก่อตัวขึ้นในห้วงเวลานี้จะลามไปถึงสิ่งที่เราเคยเรียกว่าความมั่นคงทุกสิ่งที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนหลักฐานของความจริง ไม่ว่าจะเป็นค่านิยมที่บิดเบี้ยวความเชื่อที่หลอกตนเองหรือความยึดมั่นในอัตตาและตัวตนล้วนจะเริ่มสั่นคลอนและค่อยๆสูญสลายไปอย่างไม่อาจยื้อหยุดได้ สิ่งเหล่านี้จะถูกหลอมละลายผ่านกองเพลิงแห่งกาลเวลาเพื่อชำระล้าง ให้เหลือเพียงความบริสุทธิ์แท้จริง การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้อาจทำให้ผู้ที่ยังยึดติดรู้สึกราวกับโลกทั้งใบกำลังถล่มลงตรงหน้าแต่สำหรับผู้ที่ตื่นรู้แล้ว นี่คือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่สง่างามและเปี่ยมด้วยความหมายยิ่งกว่าที่เคยเป็นมาความเก่าแก่ที่ไร้สาระและไม่สอดคล้องกับความจริง จะถูกแทนที่ด้วยความสดใสของปัญญาที่เฉลียวฉลาดปัญญานี้จะนำพาเราเข้าสู่บททดสอบสำคัญ ซึ่งต้องอาศัยความระมัดระวังอย่างยิ่งต่อสัญญาณแห่งความไม่แน่นอนที่กำลังก่อตัวขึ้นในทุกทิศทางภาวะแห่งการรู้แจ้งในปัจจุบันขณะ จะเปรียบเสมือนเข็มทิศที่ไม่เคยบิดเบือนท่ามกลางพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงอันรุนแรงที่กำลังอุบัติขึ้น เมื่อทุกสรรพสิ่งรอบตัวเริ่มสั่นคลอนและแปรปรวนอย่างหนักแสงสว่างจากภายในนี้เองที่จะทำหน้าที่เป็นประภาคาร คอยชี้ทางรอดให้แก่ดวงวิญญาณที่เคยติดอยู่ในวังวนแห่งความมืดหลวงปู่ศิลาท่านมักย้ำเตือนศิษยานุศิษย์อยู่เสมอว่าการฝึกฝนจิตให้ตื่นรู้นั้น มิได้มีไว้เพื่อหลบหนีความจริงแต่คือการกล้าหันหน้าเผชิญกับอารมณ์ที่ถาโถมเข้ามาด้วยหัวใจที่ตั้งมั่นไม่ว่าจะเป็นความหวั่นเกรงความอาลัยอาวรณ์ หรือแรงดึงดูดของตัณหาที่พยายามฉุดกระชากเราให้ไหลลงไปในกระแสน้ำเชี่ยวกรากของความหลงในเสี้ยววินาทีที่ความไม่แน่นอนเข้าปะทะตัว หากเราสามารถรักษาความสงบนิ่งไว้ได้แม้เพียงชั่วลมหายใจเดียวปัญญาอันบริสุทธิ์จะส่องประกายขึ้นมาและบอกทิศทางที่ควรดำเนินต่อไปอย่างชัดเจน พลังแห่งความแน่วแน่จากใจที่มั่นคงจะค่อยๆแปรเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนรอบกายให้กลายเป็นเพียงเงาที่พาดผ่านแล้วจางหายไป ไม่อาจทำลายความมั่นคงของวิมานแก้วภายในใจที่ถูกก่อร่างขึ้นด้วยความเพียรและศรัทธาได้เลยแม้แต่น้อยความอัศจรรย์ของการรู้ตัวทั่วพร้อมในวันที่ 3 มีนาคม 2026 นี้จะเป็นเสมือนเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างผู้ที่สามารถก้าวพ้นวิกฤตกับผู้ที่ยังคงหลงทางอยู่ในม่านมายาอย่างเด็ดขาด เมื่อความสงบเข้าครอบงำพื้นที่ภายในทั้งหมดพลังอันลี้ลับของจักรวาลจะค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเกราะแก้วคอยคุ้มกันภัย และทำงานสอดคล้องไปกับกระบวนการจัดระเบียบกรรมใหม่ ที่จะเริ่มส่งผลอย่างรวดเร็วและตรงไปตรงมาที่สุดวิถีแห่งการจัดระเบียบกรรมในยุคนี้ จะไม่เปิดโอกาสให้ผัดผ่อนหรือรอคอยการชดใช้ข้ามภพข้ามชาติยาวนานเหมือนในอดีตอีกต่อไปเพราะรอยต่อของมิติในวันที่ 3 มีนาคม ได้เร่งปฏิกิริยาให้ทุกการกระทำที่เราเคยก่อไว้ย้อนกลับมาหาตัวเราเองอย่างรวดเร็วราวกับเงาที่ติดตามตัวในยามเที่ยงวันสำหรับดวงจิตที่เพียรสร้างกุศล และดำรงเจตนาอันบริสุทธิ์จะได้พบกับแรงเกื้อหนุนและปาฏิหาริย์ที่ช่วยให้ชีวิตผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ในทางตรงกันข้าม หากร่องรอยของอกุศลกรรมยังคงฝังลึกและไม่ยอมรับการแก้ไขแรงสะท้อนจะปรากฏออกมาในรูปแบบของความติดขัดที่ถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อบีบคั้นให้เราเห็นความผิดพลาดของตนเองอย่างชัดแจ้งการชำระบัญชีเก่า ในห้วงเวลานี้เปรียบเสมือนการซักล้างคราบสกปรกออกจากผ้าขาว ก่อนจะก้าวเข้าสู่พิธีกรรมอันสำคัญยิ่งนี้ จึงไม่ใช่การลงทัณฑ์หากแต่เป็นความเมตตาของกฎธรรมชาติที่เปิดโอกาสให้เราสำนึกผิด ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอย่างเร่งด่วน เพื่อบรรเทาความรุนแรงของวิบากกรรมที่กำลังเข้ามาใกล้ กระบวนการเตรียมความพร้อมที่ถูกต้องและเป็นรูปธรรมที่สุดคือการเร่งสร้างเกราะคุ้มกัน ทางจิตวิญญาณด้วยการรักษาศีลอย่างมั่นคง และหมั่นเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอเพราะหลวงปู่ศิลาท่านเน้นย้ำอยู่เสมอว่าบุญที่แท้จริงมิได้วัดจากปัจจัยภายนอก หรือมูลค่าทรัพย์สินที่เราบริจาคไป หากแต่วัดจากความสะอาดบริสุทธิ์และการรู้จักสละออกอย่างแท้จริงของดวงจิตภายในนั่นคือจุดเริ่มต้นของพลังบุญที่แท้จริง ซึ่งจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ในทุกยุคทุกสมัยการสวดมหาจักรพรรดิหรือบทอิติปิโสด้วยจิตใจที่นิ่งสงบ และตั้งมั่นในสมาธิไม่ใช่เพียงการท่องบทสวดตามถ้อยคำแต่คือการวางใจให้สอดคล้องกับพลังภายในอย่างแท้จริงการสวดด้วยใจที่สงบจะช่วยปรับสภาวะธาตุทั้งสี่ในร่างกายและจิตใจให้กลับคืนสู่ความสมดุล เปิดพื้นที่ภายในให้สอดรับกับกระแสพลังงานใหม่ที่กำลังหลั่งไหลลงมาจากฟากฟ้าสู่โลก ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญนี้ควบคู่ไปกับการปฏิบัติทางจิต การให้ทานที่ประกอบด้วยความเมตตาบริสุทธิ์โดยไม่หวังชื่อเสียงคำชื่นชม หรือสิ่งตอบแทนใดๆคือการเปิดประตูรับกระแสสิริมงคลเข้าสู่ชีวิตอย่างเงียบงัน แต่ทรงพลังแห่งการให้เช่นนี้จะคอยเกื้อหนุนและประคับประคองเราไว้ในยามที่สถานการณ์รอบตัวเริ่มผันผวนสับสนและยากจะคาดเดา จนหลายคนรู้สึกเหมือนยืนอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลกสิ่งที่หลวงปู่ให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆและถือว่าเป็นหลักฐานของชีวิตที่มั่นคงที่สุด คือความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่และผู้มีพระคุณทุกท่าน ท่านเปรียบพ่อแม่เสมือนพระอรหันต์ที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตมนุษย์การดูแลปรนนิบัติท่านด้วยใจนอบน้อม อ่อนโยนและจริงใจจะช่วยเติมเต็มพลังบารมีให้เข้มแข็งพอที่จะต้านทานแรงเสียดทาน จากอุปสรรคและความไม่แน่นอนทุกรูปแบบในช่วงเวลาที่ยุคเก่ากำลังจะสิ้นสุดลง พลังแห่งความกตัญญูนี้เองจะกลายเป็นแสงสว่างนำทางไม่ให้เราหลงตกไปในที่ต่ำแม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเพียงใดนอกจากนี้ การฝึกจิตให้รู้จักให้อภัยและอโหสิกรรมต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญยิ่ง เพราะจะช่วยลดแรงปะทะจากกรรมเก่าที่กำลังถูกเร่งให้ส่งผลเมื่อจิตใจได้รับการขัดเกลาให้สะอาดโปร่งและเบาสบาย พลังศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์จึงสามารถไหลเวียนเข้ามาคุ้มครองได้อย่างเต็มที่การกระทำอันเป็นมงคลเหล่านี้จะให้ผลลัพธ์ที่ประจักษ์ชัด คือการทำให้ดวงจิตของเราสว่างไสวมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดและมีกำลังใจที่มั่นคงพอจะยืนหยัดอยู่บนความจริงที่กำลังจะปรากฏขึ้นโดยไม่หวั่นไหวไปกับข่าวลือ หรือความตื่นตระหนกของสังคมเพราะเราได้วางหลักฐานแห่งความดีไว้อย่างมั่นคงในทุกมิติของชีวิตแล้วพลังบุญที่สะสมมาจะทำหน้าที่เสมือนสะพาน เชื่อมให้เราก้าวข้ามห้วงแห่งความสับสนวุ่นวายไปสู่กระบวนการเตรียมใจให้พร้อมรับกับทุกสภาวะการที่กำลังแปรเปลี่ยนอย่างฉับพลัน ความฉับพลันนี้ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวหากแต่เป็นบททดสอบที่บีบให้เราต้องปล่อยวางความลังเลความสงสัยในอดีต เพื่อเผชิญหน้ากับความจริงแท้ที่ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวรการเตรียมใจ ในระดับลึกคือการฝึกตนให้เป็นเพียงผู้ดูที่เฝ้ามองพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดผ่านไป โดยไม่กระโดดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพายุนั้น เมื่อเราทำใจให้เป็นกลางได้สิ่งที่เคยถูกเรียกว่าวิกฤตจะค่อยๆ กลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมดาของโลกที่กำลังผลัดใบหลวงปู่ศิลาเคยชี้แนะไว้ว่าจิตที่นิ่งคือจิตที่มีกำลังมากที่สุดยิ่งโลกภายนอกหมุนเร็วเท่าไหร่ ใจเรายิ่งต้องนิ่งและสงบมากเท่านั้นการยอมรับความจริงในขณะจิตปัจจุบันจะช่วยลดแรงต้านที่ก่อให้เกิดความทุกข์เมื่อใจไม่ต้านทาน พลังงานแห่งการปรับเปลี่ยนจะไหลผ่านตัวเราไปอย่างนุ่มนวลราวกับสายน้ำที่ไหลไปตามร่องน้ำ โดยไม่ติดขัด การเตรียมตัวเช่นนี้เองจะค่อยๆ เปลี่ยนความหวาดกลัวต่ออนาคตให้กลายเป็นความกล้าหาญในการเผชิญกับแสงสว่างใหม่ที่กำลังจะรุ่งโรจน์ขึ้น แสงสว่างนี้จะทำหน้าที่คัดกรองเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะเติบโตต่อไปในทุ่งกว้างแห่งความดีงามที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย มันคือรุ่งอรุณแห่งการตื่นรู้ที่แท้จริงของมนุษยชาติ ผู้ที่ผ่านบททดสอบอันยิ่งใหญ่นี้มาได้ด้วยความอดทนและศรัทธาอันมั่นคงจะได้เห็นโลกยุคเก่าค่อยๆ จางหายไปพร้อมกับร่องรอยของความโศกเศร้าที่ถูกแปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งการเกิดใหม่ ในห้วงลึกของดวงวิญญาณสากลที่เชื่อมโยงถึงกันด้วยสายใยแห่งธรรมอันบริสุทธิ์แสงสว่างจะส่องผ่านความมืดมนที่เคยครอบงำหัวใจของผู้คนมายาวนาน จนถึงวินาทีสำคัญที่ความจริงทุกอย่างถูกเปิดเผยออกมาอย่างสมบูรณ์ภายใต้จักรวาลที่ไร้ขอบเขต และกาลเวลาที่ไม่อาจพันธนาการจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ได้อีกต่อไป ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นอย่างงดงามสำหรับผู้ที่เตรียมใจไว้แล้ว ด้วยจิตที่สงบนิ่งผ่องใสและมั่นคงดั่งศิลา ท่ามกลางความผันผวนทั้งปวงที่กำลังดำเนินไปตามวิถีแห่งธรรมชาติ อันเที่ยงตรงและยุติธรรมเสมอมานี่คือการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเราทุกคน บนโลกใบนี้ที่กำลังก้าวเข้าสู่แสงสว่างอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปวันแห่งการดับสูญนั้นไม่ได้หมายถึงการหายไปของชีวิต แต่คือการดับของความหลงผิดในใจของผู้มีปัญญาผู้ที่มองเห็นสัจธรรมอย่างแจ่มชัด ในทุกสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ความเข้าใจนี้จะไม่เสื่อมคลายไปเลยแม้แต่น้อย เพราะเมื่อจิตได้สัมผัสกับความจริงแท้แล้วย่อมไม่อาจย้อนกลับไปสู่ความมืดมนเดิมได้อีก กระแสพลังงานอันบริสุทธิ์ที่กำลังไหลเวียนอยู่ในช่วงเวลานี้เองคือแรงนำทางที่พาเราเข้าใกล้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เป็นบทเรียนสุดท้ายก่อนที่ม่านแห่งยุคใหม่ จะเปิดออกอย่างสมบูรณ์ พร้อมกับโอกาสอันยิ่งใหญ่ ในการสร้างสรรค์ความดีงามที่ยั่งยืนเพื่ออนาคตที่สดใส เต็มไปด้วยสันติสุขแท้จริงอย่างมั่นคงที่สุด เท่าที่มนุษยชาติเคยสัมผัสมาในประวัติศาสตร์ของจิตวิญญาณทุกคนที่เดินทางมาถึงจุดนี้ร่วมกัน ล้วนก้าวเดินด้วยสติและปัญญาที่เติบโตขึ้นจากประสบการณ์แห่งชีวิต และการตื่นรู้ภายในใจในทุกย่างก้าวที่ดำเนินไปบนเส้นทางแห่งธรรมอันประเสริฐ ความสว่างไสวจะค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ดวงใจของผู้ที่พร้อมเปิดรับพลังแห่งความดีงามที่ไม่มีวันสิ้นสุด โลกใบใหม่ที่กำลังปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ต่อสายตาของผู้ตื่นแล้วไม่ใช่เพียงโลกภายนอกที่เปลี่ยนแปลงแต่คือโลกภายในที่ได้รับการฟื้นคืนชีวิต จุดเริ่มต้นของรุ่งอรุณแห่งปัญญากำลังส่องแสงลงมายังพื้นโลกเพื่อปลุกจิตวิญญาณที่เคยหลับไหลให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แสงสว่างของยุคใหม่นี้ไม่ได้หมายถึงความรุ่งเรืองทางวัตถุเท่านั้น หากแต่คือความมั่งคั่งทางจิตใจที่มนุษย์เรียนรู้การแบ่งปันเกื้อกูล และเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่าการแข่งขันและแย่งชิงเมื่อหมอกแห่งความสับสนค่อยๆจางหายไปความจริง ก็จะปรากฏอย่างอ่อนโยนและชัดเจนในหัวใจของผู้คน เมื่อโลกสั่นสะเทือนในระดับที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ผู้ที่ผ่านการคัดกรองของชีวิต ในวันที่สำคัญจะกลายเป็นผู้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมนุษยชาติ ยุคที่ความสงบสุขและความเข้าใจในธรรมชาติกลายเป็นหลักในการดำเนินชีวิตคุณธรรม ที่เคยถูกมองข้าม จะกลับมามีคุณค่าเป็นมาตรฐานใหม่ของความเป็นมนุษย์ พลังงานแห่งมิติใหม่นี้จะขยายขอบเขตของจิตทำให้เราสามารถเข้าถึงความหยั่งรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และสร้างสรรค์สิ่งดีงามอย่างยั่งยืน โดยไม่เบียดเบียนธรรมชาติ หรือผู้อื่นความเจริญในยุคใหม่นี้ จะเดินคู่ไปกับสันติที่แผ่ซ่านอยู่ในทุกอณูของอากาศ เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจ และหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักอันไม่มีเงื่อนไข เพื่อส่งต่อความปรารถนาดีให้คงอยู่ในหัวใจของมนุษย์ที่ตื่นรู้แล้วทุกคนอย่างไม่รู้จบ ความสว่างไสวนี้จะไม่ดับสูญไปจากความทรงจำอันบริสุทธิ์ของผู้ที่ได้สัมผัสกับความจริง ผมหวังว่าเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมานี้ จะเป็นแรงใจและเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยความสงบและสง่างาม หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยให้ใจเบาสบาย และเปิดมุมมองใหม่ ต่อชีวิตขอเพียงเก็บความหมายเหล่านี้ไว้ในใจแล้วปล่อยให้มันค่อยๆ เติบโตเป็นแสงสว่างภายในตัวท่านเอง หากท่านต้องการแบ่งปันความคิดความศรัทธาหรือประสบการณ์ ทางจิตวิญญาณของท่านสามารถถ่ายทอดออกมาได้ เพราะทุกเสียงสะท้อนของหัวใจล้วนมีคุณค่าในการเชื่อมโยงมนุษย์เข้าด้วยกันขอให้บารมีแห่งครูบาอาจารย์คุ้มครองทุกท่านให้พ้นจากภัยทั้งปวง และนำพาไปสู่ความสุขความสงบ และความเจริญที่แท้จริงในทุกย่างก้าวของชีวิต เพื่อให้แสงสว่างแห่งปัญญานั้นส่องนำทางท่านไปตลอดเส้นทางแห่งการตื่นรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด